คุณเคยรู้ไหมว่าหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ประเทศไทยเคยเกือบไม่มีพระมหากษัตริย์อีกต่อไป เพราะหนึ่งในแผนลับของคณะราษฎรคือการเปลี่ยนไทยให้เป็น สาธารณรัฐ ฟังไม่ผิดครับ Republic of Siam หลังรัฐประหารโดยคณะราษฎรในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ประเทศไทยเข้าสู่ระบอบรัฐธรรมนูญ แต่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวนั้น กลุ่มหัวก้าวหน้าบางส่วน เช่นปรีดีพนมยงค์เคยเสนอร่าง เค้าโครงเศรษฐกิจ ที่ได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสและโซเวียต แนวคิดการเมืองของยุโรปในศตวรรษที่ 20 คือการลดอำนาจของกษัตริย์และตั้งประเทศในรูปแบบ สาธารณรัฐ Republic ซึ่งก็คือประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ แนวคิดนี้กระทบกับโครงสร้างแบบประชาธิปไตยของไทยโดยตรง แม้จะไม่ประกาศอย่างเปิดเผยแต่ก็มีหลักฐานว่าบางกลุ่มในคณะราษฎร ต้องการยุติระบบกษัตริย์ในระยะยาว การกระทำบางอย่างเช่น การตัดงบประมาณราชสำนักการลดบทบาทเจ้า และอื่นๆ ทำให้กลุ่มอนุรักษ์นิยมมองว่าคณะราษฎรกำลังจะยกเลิกสถาบัน มีแม้กระทั่งข้อเสนอว่าให้ตั้งชื่อประเทศใหม่ว่า สาธารณรัฐสยาม Republic of Siam ซึ่งต่อมาถูกต้านอย่างรุนแรงและถูกปัดตกโดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า จนสุดท้ายในปี 2477 พระองค์ทรงสละราชสมบัติ การจากไปของพระปกเกล้าถือเป็นจุดเปลี่ยน เพราะถ้าไม่มีเจ้าองค์ใหม่สืบต่อ ไทยอาจกลายเป็น Republic จริงๆ ตั้งแต่เกือบ 100 ปีก่อน เรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยินในหนังสือเรียนบางครั้งคือประวัติศาสตร์ที่ถูกลบ อย่าลืมกดติดตาม World Timeline เพื่อรับรู้เรื่องลับอีกมากที่ซ่อนอยู่ในอดีต